สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ลูกค้าจะได้รับไปในชุดของ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ครับ ภายในอุปกรณ์ของจอจะมีจอนะครับ สายไฟอีกสองเส้น ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เอาเอ่อตัวฐานสีดำนะครับ ต่อเข้าที่หลังจอ มันจะมีเสียงดังกึ๊บนะครับ แล้วก็ใช้ฐานของมันต่อเข้าไปนะครับ แบบนี้ จะตั้งได้แบบนี้ สายไฟเส้นแรกนะครับ จะเป็นสายไฟของตัวจอนะครับ ที่ใช้ต่อ เพื่อให้ไฟเข้าเข้าไปในจอ ต่อเข้าแบบนี้นะครับ ส่วนสายไฟเส้นที่สองจะเป็นสายภาพนะครับ สองหัวจะเหมือนกัน หนึ่งหัวนะครับ หัวนี้เราจะใช้ต่อเข้าที่จอเลย แบบนี้นะครับ ต่อเข้าที่ช่องนี้ ลูกค้าต่อเสร็จแล้วเราก็หมุนนะครับ หมุนทั้งสองฝั่งเลย ให้แน่นนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วครับ ต่อจอ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้จะเสียบที่ปลั๊กไฟนะครับ อันนี้จะเสียบที่ตัว Mini PC นะครับ โอเค เดี๋ยวเราพักไว้ก่อน มาต่อที่ Mini PC นะครับ ที่ลูกค้าจะได้รับจะเป็นประมาณนี้นะครับ เปิดขึ้นมาจะมีตัว Mini PC อยู่ด้านในนะครับ โอเค ให้เราหยิบขึ้นมา ออกจากห่อ จะรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตัว Mini PC โอเค สายไฟจะมีสามสายนะครับ เราจะไม่ใช้สองสายนี้ เราจะใช้สายนี้นะครับ ที่เป็นอะแดปเตอร์ ใช้หัวที่เป็นรูกลมๆนี้นะครับ ต่อเข้าที่ด้านหลังของ Mini PC จะมีช่อง ช่องคอที่เสียบอยู่ ก็เสียบเข้าไปเลยครับ โอเค เรียบร้อย เราจะใช้หัวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เอามาต่อที่ Mini PC นะครับ โอเค ดูช่องให้ดีแล้วก็เสียบ แล้วก็หมุนครับ ต่อไปจะเป็นตัวเมาส์กับคีย์บอร์ดที่ลูกค้าได้รับนะครับ จะมีฐานแถมไปให้สองก้อน ก้อนใหญ่จะใส่เมาส์ ก้อนเล็กเราจะใส่คีย์บอร์ดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิด เปิดฝาด้านหลังออกมา นี้ โอเค แล้วเราก็จะเอาก้อนใหญ่ใส่เข้าไป แบบนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับ มันจะอยู่ในใต้เมาส์ให้เราดึงออกมาแล้วก็เอาวางไว้ก่อน โอเค จากนั้นเราก็ปิดฝาได้เลยครับ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ มันไม่ต้องมีปุ่ม ปุ่มอะไรกด ต่อไปคีย์บอร์ดครับ ด้านหลังจะเป็นที่ใส่ฐานนะครับ ให้เราแงะขึ้นมา โอเค จากนั้นเราก็ใส่ฐานก้อนเล็กเข้าไปครับ โอเค แล้วก็ปิดฝา เรียบร้อยครับ เราจะเอาตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับ ไปเสียบที่ตัว Mini พี ซี อันนี้จะเสียบช่องไหนก็ได้นะครับ ที่เป็นช่อง ยู เอส บี นะครับ แต่สาธิตจะเสียบให้ดูช่องนี้นะครับ โอเค เราก็เสียบเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อไปกันได้เลยครับ จะเป็นการต่อเครื่องพิมพ์สลิปนะครับ อันนี้จะเป็นที่ลูกค้าได้รับนะครับ ด้านในก็จะมีสายไฟหนึ่งเส้นที่ต่อเข้ากับคอมนะครับ อันนี้จะเป็นม้วนกระดาษที่แถมให้ลูกค้า อันนี้จะเป็นสายไฟที่ต่อเข้ากับตัวปรินเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปรินเตอร์ ร่างหน้าตาประมาณนี้ โอเคครับ ขั้นตอนแรกให้เราเปิดกระดาษขึ้นมานะครับ แบบนี้ ดึงออกมานิดนึง จากนั้นเราเปิดฝาครับ ก็เอากระดาษด้านในออก แล้วก็วางแบบนี้นะครับ แนว แนวหงาย ดึงกระดาษออกมาเล็กน้อย วางลงไปแล้วเราก็ปิดฝาได้เลยครับ โอเค จากนั้นให้เราเอาสายนี้นะครับ จะหัวจะเป็นรูปร่างเหลี่ยมๆแบบนี้ ตัวนี้เราจะต่อที่ทางด้านหลังของปรินเตอร์นะครับ จะมีช่องสำหรับเสียบอยู่ แล้วเราก็จับตัวนี้ดูเหลี่ยมดีๆ แล้วก็ดันเข้าไปเลยครับ โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อย อันนี้จะเป็นเหมือนของจอคอมเลยครับ จะเป็นตัวเสียบไฟเลี้ยงของตัวปรินเตอร์ครับ เราดูช่องให้ดีแล้วเราก็เสียบเข้าไปเลย ส่วนด้านนี้จะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ Mini พี ซี จะมาจากสายตัวนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปต่อกันที่ Mini พี ซี นะครับ ตัวนี้เมื่อเชื่อมต่อแล้วเราจะย้ายช่องเสียบไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไดรเวอร์ของเขาจะอยู่ที่ ช่องใดช่องหนึ่ง ช่องเดียวเลย ตัวนี้จะย้ายไม่ได้ โอเค นี่ก็จะเป็นสายไฟนะครับ ไว้เสียบปลั๊กไฟ โอเค ตัวนี้เราพักไว้ก่อน ไว้ต่อกับปลั๊กไฟ ต่อไปจะเป็นการเชื่อมต่อปืนยิงบาร์โค้ดนะครับ โอเค ที่ได้รับจะมีมีฐาน มีสายไฟต่อกับ ตัวปืนนะครับ นี่ก็จะเป็นแท่นวาง นี่ก็จะเป็นปืนลักษณะแบบนี้ ก็จะมีน็อตยึดสองตัวนะครับ นี่ก็จะเป็นแท่งเหล็ก งอได้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวครอบแท่งเหล็กอีกทีเพื่อความปลอดภัยนะครับ เราใส่ไปในลักษณะนี้ ดูเหลี่ยมให้ดีนะครับ อ่า ยัดลงไป เอาน็อต ตัวนี้นะครับ หมุน โอเค อยู่แล้ว ได้ลักษณะประมาณนี้ เราครอบตัว safety ไปครับ ออกไปด้านหน้าเล็กน้อย จากนั้นให้เอาตัวแท่นวางของปืนนะครับ ดูเหลี่ยมให้ดี แล้วก็วางเป็นล็อกของมันเลย ปั๊บ แล้วเราก็เอาน็อต ตัวสีดำ ที่เหลืออยู่นะครับ น็อตตัวเล็ก ดูเหลี่ยมให้ดีครับ แล้วก็วาง งอด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเอาน็อตสีดำตัวเล็กนี้มาวาง ใส่เข้าไปเลย ใครมีไขควงเอาแนะนำเอาไขควงมาขันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูตัวปืนกันบ้างนะครับ อ่า เอาไปด้านหน้าเล็กน้อย จะได้ลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวปืนกันบ้างนะครับ ตัวปืนที่ตูดมันจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ แบบนี้ ให้เราเอา ฝั่งที่เป็นเหลี่ยมนะครับ เล็กๆแบบนี้นะ เราดูล็อกมันดีๆนะครับ แล้วเราก็เสียบเข้าไปเลย ช่องมันจะรับกันพอดี โอเค อย่างนี้ได้แล้วครับ แน่น อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ ฝั่งนี้เราจะเอาไปเสียบที่ Mini พี ซี นะครับ อันนี้เสียบ ตัวนี้เราจะเสียบที่ตรงไหนก็ได้นะครับ อันนี้ เสียบเข้าไปเลย ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ อ่า เราก็ดันเข้าไป โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ การเชื่อมต่อลิ้นชัก โอเค ไม่แกะออกมาจากกล่องนะครับ ลูกค้าจะได้ลักษณะประมาณนี้ จะมีกุญแจที่แถมไป เราเอามาเสียบนะครับ แล้วหมุนมาด้านซ้าย หมุนมาทางซ้ายนะครับ เพื่อปลดล็อกตัวกุญแจ ปึ๊บ อ่า โอเค จะได้มี ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ดันกลับเข้าไป ดันกลับเข้าไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูสายไฟนะครับ ของนี้จะมีเส้นเดียวนะครับ สายไฟตัวนี้จะเหมือนสายโทรศัพท์นะ เอาไว้ต่อที่ด้านท้ายของปรินเตอร์นะครับ ด้านท้ายของปรินเตอร์ตัวนี้ โอเค จากนั้นเราหยิบปรินเตอร์มาครับ อ่า มันจะมีช่องว่างอยู่หนึ่งช่องพอดีเลย ช่องนี้จะเอาไว้สำหรับเสียบตัวลิ้นชักนะครับ หรือว่าเก๊ะเก็บเงิน โอเค เราดูช่องให้ดี ดูแง่งแล้วเราก็ดันลงไปเลย มันจะมีเสียงนะครับ กึก อ่า โอเค อันนี้เรียบร้อย ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นวิธีการเปิดจอนะครับ เปิดหน้าจอ ด้านล่างจะมีปุ่มสำหรับเปิดนะครับ กดปุ๊บให้ไฟมันขึ้น อ่า โอเค เราก็จะกดหน้าจอติด ตัวปรินเตอร์ด้วยนะครับ ก็จะกดปุ๊บ ถ้ามีไฟขึ้นก็โอเค เรียบร้อยครับ แสดงว่าเปิดติดพร้อมใช้งาน หลังจากเราเสียบปลั๊กไฟแล้ว ตัวบาร์โค้ดจะใช้วิธีการกดเอานะครับ ตัวยิงบาร์โค้ดจะใช้วิธีการกดเอา กดตรงนี้เพื่อยิงสินค้านะครับ ถ้าไม่กดมันก็จะไม่ติด ต่อไปวิธีการเปิด Mini พี ซี นะครับ ด้านหลังจะมีปุ่มสีแดงแบบนี้ ให้เราคลิกหนึ่งที เอ้ย ให้เรากดหรือว่ากดหนึ่งทีนะครับ ให้มีสัญญาณไฟขึ้นมันก็จะโอเค พร้อมทำงานแล้วครับ